One News ตรงไปตรงมา
มาที่โซนยุโรปนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหลายวันที่ผ่านมาทางการฝรั่งเศสยังคงเดินหน้ารื้อถอนค่ายพักพิงผู้อพยพหรือว่า The Jungle ในเมืองกาเลอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องนี้ทำให้ผู้อพยพหลายพันคนนั้นหมดสิ้นหนทางหลายคนได้รวมตัวกันประท้วงเจ้าหน้าที่สถานการณ์ตอนนี้ยังอยู่ในภาวะตึงเครียดนะครับติดตามจากรายงานครับ
ตำรวจฝรั่งเศสเข้าควบคุมความสงบบริเวณค่ายพักพิงผู้ลี้ภัยที่เรียกกันว่า The Jungle ในเมืองคาเลทางตอนเหนือของประเทศหลังกลุ่มผู้อพยพและผู้ลี้ภัยหลายร้อยคนรวมตัวประท้วงการรื้อถอนค่ายพักพิงตามคำสั่งศาลปกครองฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อจัดระเบียบผู้ลี้ภัยในประเทศ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เริ่มรื้อถอนเพิงพักพิงผู้อพยพด้านใต้ของ The Jungle ขณะที่ทางการพยายามหว่านล้อมให้กลุ่มผู้อพยพขึ้นรถบัสไปยังที่อยู่ที่จัดไว้ให้แต่มีเพียง10 กว่าคนที่ยอมเดินทางออกจากค่ายพักพิงเนื่องจากที่อยู่ใหม่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่มีสภาพแออัดมาก ต่อมาวันที่ 1 มีนาคมกลุ่มผู้อพยพราว 200 คนรวมตัวชูป้ายข้อความเราไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายขว้างปาก้อนหินและจุดไฟเผาค่ายพักพิงประท้วงการกระทำของรัฐบาลฝรั่งเศสที่บีบบังคับให้พวกเขาอับจนหนทางแต่เจ้าหน้าที่ก็ตอบโต้ด้วยการยิงแก๊สน้ำตาสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้ขัดขวางการรื้อถอน 2 มีนาคมทางการขยายพื้นที่รื้อถอนขึ้นไปทางเหนือของ The Jungle ด้วยทำให้ผู้อพยพหลายครอบครัวรวมทั้งเด็กเล็กๆต้องออกมาอยู่ข้างนอกท่ามกลางอากาศหนาวเยือกส่วนใหญ่ไม่ต้องการบ่ายหน้าสู่ศูนย์พักพิงแห่งอื่นที่พวกเขาจะถูกประทับลายนิ้วมือขึ้นทะเบียนซึ่งจะทำให้ไม่สามารถเดินทางไปยังอังกฤษจุดหมายปลายทางในฝันได้ มาตรการเข้มงวดของรัฐบาลฝรั่งเศสครั้งนี้ยิ่งทำให้กลุ่มผู้อพยพที่มีกว่า 3,000 คนในค่ายพักพิงกาเลมืดแปดด้าน ด้านกลุ่มนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนให้ความเห็นว่าการบีบคั้นผู้อพยพโดยการทำลายค่ายพักพิงไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาผู้อพยพเพราะทุกคนยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่การลงดาบของรัฐบาลฝรั่งเศสรังแต่จะทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปอีกขณะเดียวกันทางการเองก็ไม่ได้เตรียมที่พักพิงที่สามารถรองรับผู้อพยพทั้งหมดที่ถูกขับไสออกจาก The Jungle เท่ากับเป็นการละเลยให้พวกเขาต้องเผชิญชะตากรรมอันยากเข็ญต่อไปอย่างไร้ความรับผิดชอบ
One News ตรงไปตรงมา